ครับสวัสดีครับทุกคนทุกท่าน ชาเลนจ์ทายม็อบใน Minecraft ก็คือจะให้ไอ้ฟางกับน้องไอโฟนทายว่านี่คือตัวอะไรใน Minecraft มาวัดกันว่าใครจะเป็นเทพ Minecraft กว่ากันตอนนี้สองคนเนี้ยเล่น Minecraft นะใช่ไหมฟาง คือสองคนเนี้ยก็แบบเป็นตัวตึงใน Minecraft เลยแบบรู้ทุกอย่างเลยใช่ไหมอย่าไปบังกล้องดิ
ใช่
ไหนบอกดิว่าเซียนขนาดไหนเรื่อง Minecraft
เรียนประมาณแบบ
ราคาหนึ่งเท่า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 ราคาหนึ่งเท่า
ถ่ายรูปในครั้งเนี้ยรู้สึกว่าง่ายๆชิวๆหรือว่า ยังไง
10 ล้าน10 ล้าน10 10 10 10 10 ล้าน
มึงเรียนที่ไหนเนี่ย
เว้ย จบคลิป สองคนนี้คือจะเป็นคนที่จะมาทายเกาตีอะไรตอนนี้ทายเปิดคลิปก่อน คือสองคนเนี้ยจะมาทายว่าใครเนี่ยจะเป็นโนหนึ่งเกี่ยวกับเกม Minecraft บอกเลยนะว่ารายการนี้โคตรวุ่นวายเริ่มมารูปแรกคือถ้าพี่บอกให้หันไปคือหันไปเลยนะยกมือนะใครยกเร็วที่สุดอ่ะจะได้ตอบคนแรกพี่บอก3 2 1หันไปปุ๊บยกมือปั๊บนี่นะ มา3 2 1หันมา ไอ้ฟังยกก่อนไอ้ฟังหันไปทาย ได้แค่ครั้งเดียวนะ
ซอมบี้
ซอมบี้ใช่ไหมไอโฟนยกมือช้าไอโฟนมาคอยดูเฉลยผิดครับผม creeper 3 2 1หันมาไอ้ฟังยกก่อนอ้าวทาย
เอิ่ม
เร็วๆ
แอมเกอร์ คนปกป้องหมู่บ้าน NPC
คนปกป้องวัน NPC คือตัวอะไร บอกชื่อด้วย
หนูรู้แล้ว
เดี๋ยวให้พี่ฟังตอบก่อน ถึง5
สเกลเลย
1 2 3 4 5หมดเอาไอโฟน
คนดูแลหมู่บ้าน
NPC
ไม่ใช่
โกเลม
ถูกโกเลมเฉลยโกเลมถูกต้องหันไป
เอา
3 2 1หันไป เอาไอโฟนยกมือก่อน
ที่ skeleton
ผิด ตอบได้
ที่ไม่
ได้ตอบได้ครั้งเดียว
ตอบได้ครั้งเดียวตาพี่ฟาง
โจร
โจรไหมครับตอบที่แทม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 ถูก ใครยังไม่รู้
ยัง
มารูปต่อไป อย่าเพิ่งหันไปดูฟังขี้โกง เอา3 2 1หันไปดู ไอ้ฟังยกมือก่อนไอ้ฟังยกมือก่อน
ผีซอมบี้ใต้น้ำ
เดี๋ยวไอ้ฟังยกมือก่อนถูกฟังได้คะแนน น้องยกมือช้าน้องต้องรีบยกมือเฮ้ยพ่อตอบแบบเต้นเลยนะพ่อตอบแบบเต้นนะ หันหน้าไปน้องหันหน้าไป คราวนี้ต้องรีบยกมือนะใครรู้แล้วต้องรีบยกมือนะ3 2 1ไป อ่ะไอโฟนยกมือก่อน
ไอ้ที่มันชอบบินแล้วก็พ่นไฟใช่ไหม
มันอยู่ในไหน
อยู่ในอันนั้นน่ะที่มันชอบอยู่ในหมูอันนั้นน่ะ
หมูอะไร
อะไรวะ
ตอบได้ไหมอ่ะไอโฟนไอถือว่าไอโฟนรู้ถือว่าไอโฟนได้คะแนนนะ
หนูมังกร
มังกร อุ้ย มังกร
ผมเปลี่ยนแกะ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 
แกะมันนะแกะมันนะ มาตอนนี้ไอโฟนได้คะแนนไป3 2 1หันมา ไอโฟนยกมือก่อน ครั้งเดียว
ไอเพนซีซี
เพนซีซีอะไร
หนู NPC
NPC อ่ะให้ไอฟังตอบแล้วนะสงสารได้ฟังอ่ะ ทายว่าคืออะไร
แต่งตัวว่า
ให้ทายไม่ใช่ให้ลองเพลง
แต่งตัวบ่ทันสมัย
มาดูเฉลยกันว่าไอโฟนจะถูกหรือเปล่าแทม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  NPC เป็นคำตอบที่ถูกต้องได้1คะแนนบุ๊ก พลังไป
ได้3คะแนนแล้วนะคะได้3คะแนนนะโอ้โห นี่ยังไม่ได้
แต่งตัวบ่ทันสมัย แต่งตัวบ่ทัน แต่งตัวบ่ทัน
3 2 1หันมา
ผี
ผีอะไร
ผีที่มันเหมือน Siren Head อะ
Siren Head อะไรวะฟังอ่ะ ทายว่า
ผีอยู่ใน เกาะทราย
ผีอยู่ในเกาะทรายผีซอมบี้ทรายใช่ไหมทะเลผีซอมบี้ทะเลทรายใช่ไหมมาดูเฉลยกันโบ๊ะเข้าไปเพลง ไม่มีใครได้คะแนนเอาหันหลังไป 3 2 1ไป ไอ้ฟังยกก่อนไอ้ฟังยกก่อนทายเอา <laughs> ยิ้มแบบนี้มันเป็นยังไงยิ้มแบบนี้
พูดอย่างนี้มีพิรุธนะ
โอ้
หมูอยู่ในนรก
หมูอยู่ในนรกนะพริกลิ่มใช่ไหม
ใช่
พริกลิ่มนะโอเคมาดูเฉลย ตาน้องตาน้องตาน้องทายว่าอะไร
ที่แต่น้ำมาเหรอมา
ม้า
นั่นคือปากของมาเหรอ
ไอโฟนทายว่าม้านะพี่ฟางทายว่าหมูพริกลิ่มในนรกเฉลย3 2 1โบ๊ะ ถูก
ตาปู
มา อย่าพึ่งนะ
เป็น
รูปต่อไปที่เราจะเปิดให้ดูก็คือรูปโอ้เตรียมตัวเอาหันมาอีกแล้ว3ไอ้ฟ้านั่งลงจะได้เห็นไหมที่กล้องจะได้เห็นนะ3 2 1อุ้ยใครยกก่อนวะ
หนูอะไรหนู
เอาทางกันยิงฉุบกัน
เอาหนูยกก่อนของจริงนะ
มา
ไม่ให้คนดูตัดสิน
ตัดสินนะตัดสินยังไง
กู
พี่ยังไม่ได้ตัดคลิปเลย เอาถ้างั้นเรายิงฉุบกัน
ถ้างั้นหนู
ฟังก่อนนะฟังก่อนนะ
ซอมบี้ทะเลทราย
เขามีทะเลทรายนะ
หนูซอม
ไอโฟนทายว่า
บี้ที่มันใส่เสื้อนั้นน่ะใส่เสื้อสีอะไรอันนั้นน่ะ
สีอะไร
สีน้ำตาล
มันอยู่ในไหนเขามีนี้
ก็อยู่ในทะเล
อยู่ในน้ำเหรอ มันคืออะไรมันคือซอมบี้
ใช่
มาดูเฉลยมาดูเฉลย
ก็เจ๊ซังตอบก่อน
มาดูเฉลยกันนะ3 2 1ไป
นั่นไง
ซอมบี้ทะเลทรายถูกนี่3 2 1หันไป ไอ้ฟังอยู่ก่อน
คือตัวในน้ำแข็งที่มันคือเขาเรียกว่าอะไรวะที่มันเขาปั้นเป็นวงกลมอะ เขาเรียกว่าอะไรวะที่มันอยู่ในน้ำแข็งอยู่ในประเทศหิมะ
เอางี้ดีกว่าหน้าตามันเป็นยังไง
มีตาแล้วก็มีจมูก
ไม่หัวสีอะไรหัวสีอะไรเอาง่ายๆหัวสีขาวน้องฝนคิดว่าอะไร
หัวสีขาว ฟูโล
แล้วพี่ให้คะแนนนะพี่ให้คะแนนด้วย เอา โกรธกันอีกแล้ว หันหลังหันหลังตอนนี้พี่ฟังก่อนให้น้องเลยไหม เอา
นายยิ้มไม่หนูไม่ชอบ
3 2 1ยกมือไอ้ฟังยกก่อนอีกได้เอาหันมาตอบ
ทงทง
ไอ้คน
โอ้อัม skeleton สีดำ
skeleton สีดำอ่ะฟังตอบว่าเอาอันนี้ไม่ต้องออนให้น้องเลยอ่ะทายมาเลยว่าคือตัวอะไร
ว่าแบบอะไรวะเขาเรียกว่า มงคงมงคงมงคง
มังคลเปิดตู้ให้เปียกหน่อย
มงคง เรามาดูเฉลยกัน เฉลยจะใช่ skeleton ตัวสีดำหรือเปล่าแทนเทน Wither เฉลยคนที่ชนะไอ คนที่ชนะ
ขอใส่หน้าแม่งจัง
คนที่ชนะคือ ไอฟางครับผมชนะ